ครับผมวันนี้ก็กลับมาจากอ่าปลูกหญ้าแล้วนะครับ ผมวันนี้ นะครับ ก็มาถึง สาวๆของเรานะครับ
เรียงไกลตั้งลูก
นี่ครับผม
ตั้งเหมือนที่เขาตั้งมา ไม่เป็นไรอันอันแรกๆตั้ง
อะไรยาย นะครับ นะครับ หลังจากมาอยู่ตรงนี้นะครับ ได้สองเดือนแล้วนะครับ มาดูว่ามีอะไรได้กินบ้างนะครับ ผม มีอะไรพอที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาบ้างนะครับนี่จากสวนไม่มีอะไรเลยเป็นป่านะครับ ป่ารกนะครับ ป่าร้างนะครับไปดูหลังบ้านกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็เริ่มมีอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ สวนผักครัวสวนผักสวนครัวของเรานะครับ ก็มี ต้นพริกต้นอะไรต้นฟักทองนะครับและที่เราซื้อมาให้ช้างเราก็ แกะเอาลูกนะครับ แกะเอาเมล็ดมาปลูกนะครับ ผม นะครับ กินไม่ได้กินลูกก็กินยอดมันนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวไปดูตอนมาใหม่ก็รกหมดนะครับ นี่เป็นป่าร้างนะครับ ผมป่าร้างเลยนะครับ นี่เราก็มา อ่ามาเริ่มใหม่นะครับ ผมนี่ก็มีทางนี้ก็มี อ่า บวบนะครับ นี่บวบ นะครับ ผมกำลังขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็มาดู นี่ครับอันนี้ก็เป็นอ่าหญ้าที่เราปลูกไว้นะครับ เริ่มจะอ่าขึ้นแล้วนะครับ ผมนี่เริ่มขึ้นมาแล้ว นะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนนี้รกทึบนะครับ นี่ ก็เอารถเอาอะไรมาดันออกนะครับ เพื่อ อ่าปรับ สภาพนะครับ ให้เป็นอะไรที่พอกินได้นะครับ นี่ก็ห้องน้ำร้างนะครับ นี่ก็มาทำเอา นะครับ น้ำล้นแล้ว ครับนี่ก็คุณแม่ของเราก็ นี่ครับอ่าไม้ที่เรา ไปตัดมาให้น้องช้างนี่กินนะครับ เป็นไม้ท่อนนะครับ ก็ตัดมากินไม่หมดก็ คุณแม่ยายก็เอามาเผาถ่านครับนี่ นะครับเผาถ่านได้ใช้ไปนะครับ ผมนะครับหนึ่งถังก็ได้หนึ่งถุงปุ๋ยก็ยังดีนะครับเนี่ยไม้เศษ เหลือจากที่ช้างของเรากินนะครับ นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นถ่านเป็นอะไรไปนะครับ ผม นี่ครับ อ้าวสวัสดีแม่แม่ลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปิตรัตน์สนงามชื่อเล่นน้องอิง วันนี้ สองโมงครึ่งเราก็จะไลฟ์สดนะคะ แม่แม่ที่ไหน ที่อยากมาปิดร้านให้เราวันนั้นก็ปิดได้เลยจ้านะคะขอบคุณ
นะครับ
ขอบคุณ
น้อง
ขอบคุณคุณแม่ดินนี่เมื่อวานที่ปิดให้เราค่ะ ปิดให้เราสองวันแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับผม นี่ครับนี่เมื่อก่อนก็ยังไม่มีอะไรครับ ตอนนี้นะครับอ่ามีอะไรไว้ให้เราได้ อ่ากินแล้วนะครับ ผมนะครับเป็น
นี่ไง
อ่าน้อยนาครับเป็นน้อยนาเขาเรียกน้อยนาเนาะนะครับนี่ลูกเต็มเลยครับจากอ่ารดน้ำนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับผม
ก็ได้หนู
นะครับก็ได้ผลผลิตนะครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ครับผม โอ้ลูกดกครับนี่ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับนี่ นะครับ ลูกดกมากเลยครับนะมีต้นขนุนนะครับ ที่กำลังจะตายนะครับเราก็มาทำใหม่นะครับอ่า
นี่
นี่ที่แน่ๆครับนี่ครับผม
ฟ้าทลายโจร
นี่ครับเราปลูกไว้นะครับนี่ มีเต็มไปหมดเราจะใส่กระถางไว้นะครับปลูกใส่กระถางไว้นะครับเผื่อ
อันนี้ก็อ้อยค่ะ
เผื่อมีคนมาขอนะครับเราก็จะแบ่งให้ไปนะครับผม
อันนี้ก็
นะครับ
ต้นอ้อย อันนี้ก็ต้นอ้อยค่ะ
นี่ก็ต้นหม่อนนะครับนี่หม่อนเลยนะครับผม นี่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มอ่า แตก ยอดแตกอะไรขึ้นมาแล้วนะครับนี่ นะครับนี่น้อยนาเก็บชุดแรกครับนี่ คุณพ่อคุณพ่อตาเก็บแล้วนะครับชุดแรกนะครับผมน้อยนาของเรานะครับตุกขาต้นก็มีนะครับ นี่ครับผม นี่โอ้ยเป็นจะเสพนะครับ ทุกอย่างกำลังอ่า กำลังจะไปด้วยดีนะครับผมกำลังไปด้วยดีนะครับนี่ อันนี้ก็
ไก่ตีของ
ไก่ของเจ้าควานจักรเขานะครับ
นี่อันนี้อันนี้แม่แม่ก็จะรู้เป็นเป็นดอกเอออะไรนะ
ดอกอัญชัน
ดอกอัญชันค่ะที่เอามาอะไรก็ได้ค่ะถูผมถูอะไรให้มันสวยหอมด้วย
อืม อืม นี่ครับเผาถ่านนะครับถ่านที่คุณแม่ได้เผาเอาไว้นะครับ อ่าตั้งแต่มาก็แล้วก็เก็บ อ่าไม้ที่ช้างกินไม่หมดนะครับมาเพื่อเอามาทำเป็นถ่านนะครับผม
อันนี้ก็อ้อยค่ะ
นะครับก็ไว้ได้ใช้นะครับนะได้ใช้เวลาฝนตกนะครับ
อันนี้ก็อ้อย
อันนี้อ้อยก็ไปเติมคะแนนมานะครับนี่เติมคะแนนมาพ่อตาก็ อ่าแผนกวิ่ง <laughs> วิ่งหาอ้อยนะครับผม
ตอนนี้อันนั้นก็อันนั้นเข้าห้องน้ำเรา
นี่ ครับผมก็ทุกอย่างกำลังไปนะครับดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับนี่อย่างอ่า
พ่อ
อะไรๆก็เริ่มมีผลขึ้นมานะครับได้ กินบ้างอะไรบ้างนะครับผมวันนี้นะครับก็แจ้งแม่ๆ ให้เห็นนะครับว่า เราก็พยายามช่วยเหลือตัวเองเต็มที่เหมือนกันนะครับเท่าที่จะ ช่วยได้นะครับผมนี่อะไรต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนเนาะก่อนที่ความช่วยเหลืออะไรจะมานะครับ <coughs> ส่วนหญ้าของเราก็ปลูกผสมกันไว้นะครับไปเรื่อยๆนะครับเช่นกันนะครับผม
พ่อพาแม่แม่ไปดูหน้าบ้านหน่อยสิ
ไปดูทำไม
เอาไปดูสิ ว่ามีอะไร
<coughs> นี่ก็ต้นบวบกำลังจะขึ้นนะครับนี่ นะครับ
อันนี้ก็ต้น อันนี้ก็ห้องนอนคนจนนะคะ นอนข้างนอกค่ะ
นี่น้องๆเราก็มีพระอ่า นี่ครับผม
มีรูปพระไว้อยู่นะคะ ไว้ทำบุญ
นี่นะครับหลวงพ่อองค์นี้นะครับที่ควานโก้นับถือนะครับเดี๋ยวอยู่อ่า เขาเรียกว่าอ่า จะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะครับนะเพราะว่าหลวงปู่หลวงปู่อุตตมะนะครับผม
น้องปู่ธรรมะ
นะครับ อ่าท่านเคยมาขี่ช้างนะครับอ่าบุญมีนะครับคุณยายบุญมีนะครับสามครั้งนะครับผม นะครับในระหว่างที่ควานโก้ไปอยู่สุขาวดีนะครับแล้วไม่มีแขกเลยนะครับผมไม่มีแขกอยู่สามเดือนนะครับ ท่านก็มาขี่ให้อ่า มาขี่ให้สามครั้งสี่รอบนะครับสี่รอบนะครับนี่ อ่าควานโก้ก็ตกใจนะครับเวลาท่านขี่ช้างกับเรานี่ ชาวพม่านะครับเห็นนะครับชาวเมียนมาเนี่ยครับเห็นเขาจะนั่งลงกราบเลยนะครับผมจะนั่งลงกราบทุกคนเลยนะครับหลวงพ่อองค์นี้นะครับผม นะครับควานโก้ก็เลย สงสัยนะครับก็เลยไปถามนะครับว่าทำไมถึง อ่าได้ก้มลงกราบเขาก็บอกว่าเป็น อ่าพระเจ้าแผ่นดิน ของเขาเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อ่าซึ่งไม่มีใครได้เข้ามาอยู่ใกล้ถึงขนาดนี้นะครับผมนะครับเขามีโอกาสได้เข้าใกล้ขนาดนี้เขาก็พากันดีใจนะครับแล้วก็พากันก้มลงกราบ แต่หลวงพ่อก็จะขี่ช้างไปก็จะสวดมนต์ไปนะครับแล้วก็จะเอาพัด อ่าซึ่งเป็นอ่าเหมือนใบตาลนี่นะครับเคาะหัวให้ควานโก้ นะครับเคาะหัวให้ควานโก้อยู่ตลอดเวลานะครับซึ่ง อ่าชาวพม่ามอง ส่วนควานโก้นั้นนั่งขับช้างอยู่นะครับอ่าหลวงพ่อก็จะสวดมนต์ไปแล้วก็จะเอาพัด อ่าเคาะหัวให้เรื่อยๆนะครับนี่นะครับ
พ่อเจ็บไหม
ซึ่งหลวงพ่อก็ ป่านนี้ไม่รู้ว่าอยู่ยังไงนะครับนี่ควานโก้ก็เคยขออนุญาตถ่ายรูปท่านเอาไว้นะครับตอนนี้ อ่าวันที่ท่านมาขี่วันสุดท้ายคือวันที่ควานโก้จะย้ายนะครับนี่ ท่านขี่แล้วท่านนั่งอยู่บนอ่าอยู่บนเกยช้างแล้วมองดูช้างนะครับนี่ ควานโก้ก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปท่านเอาไว้นะครับ อ่าท่านนั่งแบบนี้เลยนะครับอยู่บนอยู่บนอ่าเกยช้างนะครับผม แล้วก็ช่างภาพก็เอาไปทำให้ดูเหมือน <coughs> ท่านก็สงสารช้างนะครับท่านมาทีไรท่านจะซื้อพวกดินโป่งพวก อะไรที่ช้างกินนี่นะครับมาให้นะครับผม นะครับแล้วท่านก็จะให้คะแนนทีละ รอบละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ สามสี่รอบนะครับหลวงพ่อ อันนี้ควานโก้ก็เลยเอาไว้บนหัวอยู่ตลอดเวลานะครับผม
เอาไว้ทำบุญเวลาวันพระใหญ่
นะครับ ก็กราบขอขอให้ ท่านได้มาปกปักรักษานะครับชาวช้าง นี่ครับคือ หลวงพ่อที่ควานโก้ได้นับถือมานะครับ
วันวัน
มาจากภาคเหนือนะครับผมนะครับเป็นชาวเป็นหลวงพ่อพม่าหรือไปก็ไม่รู้เขาเรียกว่าหลวงปู่อุตมะนี่นะครับประมาณนี้นะครับควานโก้ก็ไม่เคยเห็นนะครับพยายามเข้าไปดูใน YouTube นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับผม
วันพระใหญ่ก็กราบค่ะ
ถ้าแม่ๆท่านไหนอยู่ภาคเหนือหรือว่าอันนี้พอจะรู้นะครับ
พระใหญ่เอาไว้ทำบุญวันพระใหญ่แล้วก็วันพระเล็กเวลาตอนนอนตอนกลางคืนก็ไหว้พระได้นะคะ
โอเค
เพราะว่าหลวงปู่อันนี้เพราะว่าน้องชอบขี่ช้างเราค่ะ
โอเคจ้า
บายบาย
นะครับผม วันนี้ควานโก้ก็จะเข้าไปนะครับนะธุระในเมืองนะครับผมสักแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปทำไมไงก็เข้ามานะครับผมบ่ายสองโมงพบเจอกันเช่นเคยเหมือนเดิมครับคุณแม่จ๋า นะครับเข้ามา อุดหนุนอาหารให้น้องด้วยนะครับ
แค่นี้ลาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
บายบาย